สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็มีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงมาเมาส์มาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่านะคะก่อนอื่นเนี่ยทางเพจมาดามเม้าท์ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทางด้านของคุณดิวอริสราด้วยนะคะหลังจากที่ได้สูญเสียคนในครอบครัวครั้งใหญ่ครั้งสำคัญกันเลยทีเดียวค่ะกับคุณพ่อวิชิตทองสมบูรณ์นั่นเองค่ะหรือเฮียหลีนั่นเองนะคะที่ได้จากไปอย่างสงบนั่นเองค่ะโดยกำหนดการสวดอภิธรรมศพเนี่ยได้จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 นี้นั่นเองค่ะและมีกำหนดสวดพิธีอภิธรรมศพเนี่ยเมื่อเวลา 19:30 น.นั่นเองค่ะและจะมีการเคลื่อนศพและวันเผานั่นเองนะคะในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้นั่นเองค่ะงานนี้เรียกได้ว่าหลายคนก็แห่แสดงความเสียใจกับคุณดิวอริสรากันเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวละค่ะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านสาวดิวอริสราเองก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลของตัวเองนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวมาพักใหญ่หลังจากเกิดประเด็นดราม่ากับคุณเมย์วาสนานั่นเองค่ะเธอก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งวันนี้นั่นเองค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพย้อนวันวานกับคุณพ่อตอนวัยเด็กนั่นเองนะคะพร้อมกับแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าจะอยู่ในหัวใจเสมอนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหล่าบรรดาแฟนๆและก็คนในวงการบันเทิงต่างส่งกำลังใจให้กับเธอกันเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวละค่ะหลายคนก็ต่างสงสัยว่าเธอเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่าจะกลับมาไทยวันไหนงานนี้ก็ตอบไม่ได้แต่แน่นอนว่าอาจจะกลับมาอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะก็รอลุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะ มาประเด็นต่อไปนะคะสำหรับหนุ่มอั้มอธิชาตินั่นเองค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการใช้ชีวิตประจำวันกับน้องหมาหลายคนเนี่ยก็ต่างสงสัยว่าเสียงในคลิปพากย์เสียงเนี่ยเป็นใครกันแน่หลายคนก็เดาไปต่างๆนานาว่าใช่ภรรยาคนใหม่หรือเปล่าใช่แฟนใหม่หรือเปล่าใช่เมียใหม่หรือเปล่างานนี้เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาตอบชัดไปก่อนหน้านี้พร้อมโพสต์ผ่านโซเชียลของตัวเองแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยว่าไม่ใช่นั่นเองค่ะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยได้เจอตัวหนุ่มอั้มอธิชาติก็ขอถามถึงหน่อยว่าสรุปแล้วเนี่ยเสียงพากย์ในคลิปนั้นเนี่ยเป็นใครกันแน่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
แล้วเสียงปริศนาแล้วพี่อ้ำ
เสียงปริศนาในคลิป
ที่เป็นข่าว
คน
จับจ้อง
คนแห่เม้นเหมือนมีแจกรางวัล
อันนั้นก็คนโยงเหมือนกัน
คืออย่างนี้นะ พี่ทำเพจสุนัขนะ แล้วพี่ก็อยากแชร์ข้อมูลสุนัข ซึ่งมันก็ต้องมีคนพากย์แล้วคนพากย์เนี่ยก็พากย์มาตั้งแต่ตอนพี่ไปน้ำท่วมพากย์ไปทุกอย่างซึ่งก็เป็นผู้ช่วยของพี่ เป็นผู้ช่วยคุณมดดำ รู้จักกันมา เกือบ20 ปีได้มั้ง ก็พากย์ไปทุกคนก็จะบอกว่าเอ๊ะเสียงนี้คุ้นๆนะ เสียงคุณเจนนี่หรือเปล่าฉันว่าใช่แน่ๆเลย ไม่ดูหมาเลยนะ ไม่ดูหมาเลยนะ
โฟกัสแต่เสียงอย่างเดียว
ใช้ฟังแต่เสียงอย่างเดียว
อืม
ซึ่งทุกอย่างเราเขียนไว้หมด
ค่ะ
ตั้งแต่ข้อความบางคนเข้าใจผิดเราก็เข้าใจได้เราก็เขียนบอกเป็นใครบางคนยังเข้าใจผิดก็ถ่ายคลิปให้ดูว่าอันนี้เป็นคนนี้นะ
ค่ะ
อย่าไปพาดพิงคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง
ก็ยังไม่เชื่อ
ก็ยังเข้าใจผิดอยู่
ก็ยังเข้าใจผิด และสิ่งที่สำคัญที่พี่เห็นนะ คนเข้าใจผิดก็ส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่สื่อนี่แหละเอาสื่อนี่เขาเข้าใจผิดเนี่ย <coughs> เนื้อข่าวกูไม่มีอะไรเลย กูมาขึ้นพาดหัว ให้มันน่าสนใจ
เอ๊ะหรือว่า
เมียใหม่อั้มอธิชาติ
เออใช่
โอ้ คำนี้เลยเหรอพี่
ใช่มีเลย
ที่เจอ
มีเลยพาดเพื่อเรียก engagement
ค่ะ
แต่ในเนื้อข่าวไม่มีอะไร แล้วคราวนี้อย่างผู้ช่วยพี่นะใช่ไหมครับก็ชื่อเมย์เหมือนกัน
ค่ะ
เขาก็ต้องบอกว่า
เออ
ก็ฝากคำนึงถึงนักข่าว
ค่ะ
หรือคนที่ลงข่าว จะพาดหัวอะไรนึกถึงผัวที่บ้านเขาด้วย คือเขาก็เดือดร้อนตรงที่ว่าเอ้าผัวเขาก็ต้องโดนเพื่อนมาถาม
อ่า
แล้วก็ต้องมานั่งตอบ
เออ
ต้องบอกว่าในเนื้อข่าวที่เขาลงมันก็ไม่มีอะไรนะ
อ่า
แต่ถ้ามันไม่มีอะไรพาดหัวให้มันไม่มีอะไรได้ไหม
เออ
แล้วพี่อ้ำเครียดไหม
หรือเรา
นอกจากสงสารคุณเมย์แล้วสงสารน้องหมาไหมที่อยู่
สงสารใคร
สงสาร
ในคลิปไม่มีคนสนใจเลย
คือคนสนใจน้องหมาก็มีเยอะแหละนะครับ <laughs> น้องหมาก็มีเยอะเราก็เลยบอกว่าดูหมาให้เป็นหมาเนอะ
ค่ะ
ดูสุนัขให้เป็นสุนัข
ค่ะ
ให้ดูว่าสุนัขเนี่ยเราสอนเขายังฟัง เขายังเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เราเป็นมนุษย์ล่ะ เราดูหมาเอาข้อมูลไปใช้ไหม เลี้ยงหมาแล้วเป็นยังไงซึ่งก็บอกว่าในข้อมูลที่เราดูที่เราทำเพจหมาเนี่ยพี่ก็ฟังคนอื่นนะ
ค่ะ
บางคนแนะนำว่าต้องเลี้ยงแบบนี้ ให้อาหารแบบนี้เราก็รับฟังแต่อะไรที่มันไม่น่าฟังก็ต้องบอกว่าก็ไปดูที่อื่น แล้วก็การที่เราพี่ต้องบอกอย่างนี้ว่าณปัจจุบันเนี้ย เรื่องราวพวกนี้มันไม่ได้มีประโยชน์ เรื่องราวที่เราควรใส่ใจแล้วเราควรพูดถึงที่มันมีประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อสังคมต่อสิ่งรอบข้าง ให้นำความคิดเห็นของเราที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไปเกิดประโยชน์และมันมีอีกเยอะ พวกนี้มันมีประโยชน์อะไรเช่นมานั่งถกเถียงกันว่าเสียงใครฉันใช่แน่ๆเลยเมียแน่ๆฉัน confirm
แล้วพี่อ้ำเครียดไหมที่แบบสนิทกับใครดูเป็นกิ๊ก
ด้วยความที่เรามาทำธุรกิจในแขนงหนึ่งแล้วต้องเจอคนมากมาย
ครับ
อย่างเงี้ยกลัวคนจะจับจ้องไหมว่าพอไปยืนใกล้กับคนนี้ใกล้กับคนนั้นทั้งที่เป็นแค่
จากคนนั้นโดนโยง
partner หรือเป็นแค่คนในเรื่อง
ครับ กังวลไหมก็ไม่กังวลมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะถ้าถามว่าสมมติว่าพี่ไม่มีคนรอบข้างเป็นผู้หญิงเลยรอบข้างเป็นผู้ชายจะมองว่าไง
ก็มอง
พี่อ้าม
ก็มองว่าอีกแบบ
<coughs> บาร์โฮสแน่นอน
เออ
พี่อ้ามบาร์เกย์แน่นอน
เรามีเสน่ห์ไงพี่อ้ำไม่ว่าเราจะ
ไม่ต้องมีก็ได้ไม่เป็นไรแต่แค่อยากให้มีความเข้าใจกันคือเข้าใจผิดได้นะพี่ไม่ว่าเลยนะ
เวไหนมันก็
ค่ะ
ค่ะ
แต่เข้าใจผิดแล้วอะแก้ให้ด้วย
เออ
ไม่ใช่แบบพอเขาแก้แล้วกูไม่สนแล้วกูก็ไปข่าวอื่นแล้วเด้อ
อ่า
คำขอโทษไม่เคยมี
ค่ะ
ซึ่งพี่ต้องบอกว่าเราเป็นสื่อกันนะเราเจอกันมาตั้งแต่เด็กๆในยุคก่อนยุคเรายุค 90 ใช่ไหมคะยุค 90 บ้าง หนูนาแล้วน่าจะใช่เกือบทั้งหมด
อุ้ย
นะ
อยู่ได้
เรามีอะไร
อ๋อหนูไม่ทัน
เราก็ขอโทษกันได้พี่ผิดพี่ก็ขอโทษพี่พลาดพี่ก็เฮ้ยขอโทษนะ เพราะฉะนั้นนักข่าวรุ่นเก่าก็จะมีเฮ้ยวันนี้พี่พลาดพี่ขอโทษพี่อยากให้มีแบบเนี้ยเพราะทุกวันนี้มันมีแต่อะไรอะสิ่งที่เราเห็นคืออะไรที่มันไม่ใช่ในแบบที่กูคิดอะกูก็จะย้ำเรียกคนมา สุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันเกิดการแบ่งฝ่ายแบ่งฝักกันตลอดเวลา สังคมมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเลยเราอ่านเรายังเหนื่อยเลยถูกปะ ครับประมาณนี้ครับ
ยืนยันว่าทั้งหมดไม่ว่าจะเมไหนก็ไม่ใช่
ใช่ไหนไปไหนก็ไม่ใช่เลย
<laughs> ทุกวันนี้ยัง status โสดใช่ไหมคะพี่อ้ำ
คือถ้าใช่ก็จะบอกไม่ต้องลือไม่ต้องบอกว่าฉันรู้ดีฉันอย่างนั้นอย่างนี้เพราะสิ่งที่พี่บอกว่าพี่เองเนี่ยพี่ไม่ได้อะไรเท่าไหร่แต่บางทีคนอื่นเขาเดือดร้อน ครอบครัวเขาล่ะ คนนี้ก็ต้องมานั่งตอบล่ะอาจจะคิดเป็นเรื่องสนุกเนอะแต่ในใจแล้วลึกๆอ่ะเขาโดนผลกระทบเขาสนุกหรือเปล่า คนลือมันคือลือกันสนุกฉันคิดว่า แล้วคุณสักแค่สนุกในการพูดอ่ะแต่คนอื่นที่ต้องรับผลเนี่ยมันมีหรือเปล่า ครับ
เป็นห่วงรอบข้างมากกว่าพี่อ้ำ
จริงๆมันก็เป็นห่วงทุกคนแหละครับเราก็มองว่ามันก็เป็นห่วงสังคมอย่างหนึ่งด้วยตรงที่ว่าเฮ้ยเรื่องราวแบบนี้มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าในสังคมมันไม่ใช่แค่เรื่องพี่ไง ที่เราเห็นในทุกวันนี้ถูกไหม เรื่องผัวเมียเรื่องลือกันมันกลายเป็นว่าเมื่อเห็นที่ไหนเสร็จปุ๊บมันจะเหมือนกับทุกอย่างไปขยุ่มอยู่ตรงนั้น และข่าวต่างๆที่มันมีมากมายอีกว่าเฮ้ย วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผ่นดินไหวล่ะ อุบัติภัยต่างๆมันเกิดขึ้นมากมายมันใกล้กับชีวิตเรามาก เรื่องนี้เราควรจะต้องพูดถึงกันมากกว่าหรือเปล่า เรื่องนี้พูดเสร็จปุ๊บมันช่วยเราได้ไหมมันช่วยครอบครัวเราได้หรือเปล่า แล้วควรจะมากใส่ใจมากกว่าเรื่องอื่นๆไหม ครับ
พี่อ้ำคะแล้วตอนนี้ยืนยันว่าโสดไหม
<laughs> คืออย่างนี้ <coughs> เมื่อวานก็โสดนะ
ฮะ
วันนี้ก็โสด
อ่า
พรุ่งนี้ก็โสด
อ่า
อย่าเว้นนานสิ
อดีต ปัจจุบันอนาคตพี่ตอบครบแล้วนะเมื่อวานก็ไม่มีใคร
วันนี้ก็ไม่มีใคร
วันนี้ก็ไม่มีพรุ่งนี้ก็ไม่มีแต่ไม่ต้องถามว่าพี่แล้วอนาคตพี่ตอบแล้วพรุ่งนี้พี่ไม่มี
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านหนุ่มอั้มเองเนี่ยก็ได้ออกมาตอบชัดแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยว่าไม่ใช่เมียใหม่อย่างแน่นอนไม่ใช่แฟนใหม่แน่นอนนั่นเองค่ะนั่นก็คือคุณเมย์ซึ่งเป็นสาวนักธุรกิจที่ได้ร่วมธุรกิจกับทางด้านหนุ่มอั้มนั่นเองค่ะ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านหนุ่มอั้มเองเนี่ยก็ขอเตือนพี่นักข่าวแล้วก็ ชาวเน็ตทุกคนด้วยนะคะว่าจะพาดหัวอะไรจะพูดถึงอะไรช่วยให้เกียรติคนอื่นด้วยนั่นเองค่ะแถมเจ้าตัวเนี่ยยังตอบชัดถึงสถานะหัวใจในตอนนี้ว่าโสดหรือมีแฟนแล้วหรือมีภรรยาแล้วหรือยังเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ตอบชัดแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยบอกเอาไว้ว่าเมื่อวานก็โสดวันนี้ก็โสดพรุ่งนี้ก็โสดนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าโสดสนิทสิทธิ์สายหน้ากันเลยทีเดียวละค่ะ ก็รอดูเรื่องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับสถานะหัวใจของหนุ่มอั้มอธิชาตินั่นเองค่ะพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook MadameMount ค่ะและช่องทาง YouTube MadameMount ทุกแพลตฟอร์มค่ะสำหรับวันนี้โฟกัสต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ